ข้อ 1 ข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใด ข้อ 2 57 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 57 57 หาร 57 ได้ลงตัว แต่ 57 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น 57 เป็นตัวประกอบของ 57 แต่ 57 ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 57 นะคะคำว่าตัวประกอบกับตัวประกอบเฉพาะ ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ตอบว่า ผิด เพราะ 57 เป็นตัวประกอบของ 57 แต่ 57 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ